สวัสดีค่ะ ช่องยายป้อม ชาแนล ยายป้อมสิมาเอาความสวยความงามให้เบิง ลูกสาวยายป้อม อันนี้คือได้สองเดือนกว่ากว่าจักหน่อย กำลังออกนมแล้วพี่น้อง น่ารักน่ารักเชื่องเชื่อง อ่า เฮ้ยมามามาหวัดดีจ้าเร็วเร็วหวัดดีจ้าก่อน หวัดดีครับก่อน เฮ้ย เฮ้ย หวัดดีครับก่อนนี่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 หวัดดีครับอ่าหวัดดีครับก่อนนี่ บ่กัดพี่น้องเชื่องเชื่อง อ้นยายป้อม เชื่อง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 นี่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  เบิ่งเบิ่งหล่อนเบิ่งหล่อนยาง ถ่ายเป็นปี ยางหล่อนยางพุ่น ยางนางเสือสาวไทยเร็วๆยางลูกยาง ยางนางสาวไทยเพิ่นเบิ่งในเร็วเร็วเร็วพูนพูนถ่ายลำลายลำลาย พูนพูนเอาตก <laughs> ตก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 มาแม่ มาแม่หำ มันไปใส่วะ มันไปทางไหนวะมันไปลักกินได้นี่เนาะ มันลักกินหยังอยู่นี่ เพื่อนน่ะเพื่อนน่ะลักกินหยังเอาเฝ้าเฝ้าเอาเฝ้ากินเฝ้ากิน อ้าวมันลักกินหยังวะ มันเฮ็ดหยังนั่น ฮะ บักลาเฮ็ดหยังนั่น เอาเอาย่านบ่ย่าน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 กินบ่บ่ทัน เอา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  เอาเอาใส่บุ๋มใส่บุ๋มใส่ บุ๋มใส่ กินน้ำแน่กินน้ำแน่กินน้ำแน่นี่แม่กินน้ำแน่ กินน้ำแน่นี่แม่นี่นี่นี่โอ้ยลมลมตกตกตกนี่ นั่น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 มาบ้านนี้มา งานเขากินบ้านนี้มา กินน้ำแน่ เฮ้ยกินน้ำแน่นี่แม่นี่แม่นี่แม่ อยากกินน้ำนี่แม่ อยากกินอันนี้แม่นี่นี่นี่อยากกินอันนี้แม่ เนี่ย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 อยากกินอันนี้ นี่แม่นี่แม่อยากกินอันนี้แม่ อยากกินอันนี้แม่ หืมอยากกินแน่ อยากกินน้ำแน่เอาหวัดดีครับหวัดดีครับ มิแต่อยากขึ้นคน เอาเอาสิขึ้นไปใส่สิเมื่อบ้านได้บ้านนี่ สิเมื่อบ้านโอ้ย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  โอ้ย <laughs> บีม มันอยากเมื่อบ้าน มัน โอ้โอ้ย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  เอานางลงอีแม่นางน้ำอีแม่นางน้ำเอานางน้ำนางน้ำบักละนางน้ำ บักละเร็วเงี้ยไปกินเอานี่แม่นี่แม่ของบักลูกแม่ นี่แม่ของลูกแม่นั่น พ่วนบานนี่ เอากินอยู่หันละ กิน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  อ่านั่งกินอยู่หัน เบ้อบักลากินแซ่บเนาะ แซ่บขนาดเบ้ย พูด น่ารักน่ารัก พูนน่ารักจังเลย พูนจะเอ อืมเอ้ยเอาเอาอยากเล่นกล้อง เอาอยากเล่นกล้อง พูนน่ะหาหน้ากินกินกินแห้งๆลูกกินแห้งๆ พูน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  พูน อุ้ย ตาดำงามแท้นั่นนั่นนั่นตาดำดำนั่นตาดำดำนั่น เพื่อน เอากินลูกกินได้ยินเสียงหยัง อืม เอายำยำ เอากินนี่แม่สิพาไปไว้แม่ไปไว้ไว้เฮียนเฮา กินแล้วเร็ว เออ พูน พูน เอ้ยสวยสวยหันหน้ามาใส่กล้องนี่ลูกหันหน้ามาเพื่อน หันหน้ามาโอ้ยมันอยู่ในใกล้โพด มันใกล้กล้องโพดนั่นนั่นนั่นเดี๋ยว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 มันสิตกตารางอีแม่บ่เอาน้ำอีแม่บ่เอามือบ่เอามือบ่เอามือ บ่เอามือ เอ้ยน่ารักเด้อค่ะน่ารัก